ภารกิจเช้านี้นะครับ ก็กำลังไปบ้านกันนะครับ เอาปลากลับบ้านแล้ว เช้านี้เราก็มาซื้อปลาทาปอนนะครับ แล้วก็เอากลับ
ไปพ้นที่นู่นนะเหรอพ้นที่นี่
เดี๋ยวพ่นก่อนขึ้นรถได้ปะล่ะ
สเปรย์อยู่ที่นี่ไง
ไปดิไปดิไปเอามาแล้วพ่น ยกไปทานแล้วกันเดี๋ยวจะพ่นสเปรย์ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ เราก็มีไปส่งปลากันให้ลูกค้านะครับนี่ครับ วันนี้ก็ มีไปส่งปลาให้ลูกค้า ก็เดี๋ยวเจอกันที่หน้าบ่อลูกค้าครับ วันนี้ก็ทีมคนขับแล้วก็ทีมงานก็จะใส่เสื้อลายดอกนะครับไปเข้ากับเทศกาลนี้นะคะกลัวอะไร ชลบุรีครับ ใช่ Today is in uh, Big Fish in Thailand พัทยา พอพอพอไปเลย พี่ต้อรอรับแล้วครับ ตัวเดียวตัวเดียวอีกตัวปิดไปเลย
ไอ้นี่ตัวเปียวตัวเปียว
อันนี้ตัวแข็งแรงพี่
ตัวแข็งแรงพี่น่าจะถ่ายรูป
วิ่งลงกระชังดีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดด
ช้าๆมันโดดมันโดดใจเย็นพี่
มันโดด หนึ่งสอง
โอเค ไป เรียบร้อย เรียบร้อย ไปได้เลยสมัยสเปรย์ม่วงครับ พี่พรเข้าไปหน่อยก็ได้ พี่ต่อไม่มีถุงมือ ต่อเดี๋ยวให้พี่พรช่วยก็ได้ ไม่มีถุงมือ
Se on semmoista hoitoainetta.
โอ้โห
ถุงมือแดงอยู่ตรงนี้บ้างไหมมีบ้างไหมถุงมือแดงอ่ะ ไอ้ตูนี่ควรยกสิบแปดโลพอมั้งของไม่
นั่นแน่ <laughs> โอ้โห
ดูน้องเราเป็นไงมีแป้งแล้วแป้งก่อนแป้ง
ป่าได้เลย
บอกว่าไม่ได้สงกรานต์แม่งก็ไม่เชื่ออีกดูใส่ชุด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แรงดีแรงดี
ทำไมทาปอนไม่แรงนี้มาอ่ะดีๆนะอ่ะดีๆนะตัวสุดท้ายนะ
ล็อกคีบแน่นๆ จับคีบก่อนเดี๋ยวเอาคีบนี้เข้า คีบก่อนล็อกไว้แน่นๆจับแน่นๆนะไม่แน่นไล่ออกนะ
อุ้ย
จับจับจับ
ก็ไม่เล็กนะ
นี่สิบแปดโลใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กนะพี่เอาแกนเชื่อถือไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจับไว้
อ่ะ บ๊ายบาย
ฮัลโหลต้มยำ
เฮ้ยใจเย็นพี่ แป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแล้วมีอีกมีอีก
เข้ามาตัวเดียวด้วย
เอามาอีกเอามาอีกเอามาลงมาเรื่อยๆเลย
คีบให้มันแน่น
ใกล้ๆกันนะ ไปอาพี่พร เฮ้ย
อยู่ตัวอยู่ตัวอยู่ตัว
ทีบหายแล้ว เร็ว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  เร็ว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 
มึงช้าเร็วๆดิ
อ่ะไปยกเลยยกยกยก อ้าวไปแล้วไปไป มาดูกันว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันนะ
เลย
ทำอะไรกันโอ้โห หน้าม่วงเลย โอ้ ไอชุดชุดลายดอกลงไปรอเลยครับ พี่พรตามไปล็อกเลย
นานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่พรอยู่หัว
ไปลงมา
ไอ้เด็กๆไอ้ถ่ายรูปหน่อยลงไปลงไปลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พี่ต่อพี่ต่อต้องต้องล็อกพี่ต่ออ่ะเดี๋ยวให้พี่พรล็อกก็ได้ อย่าจับแน่น
โอเคไหมโอเคผมออกนะ
ค่อยๆรูดผ้าออกรูดผ้าถอยออกโอเค
ค่อยถ่าย
หนึ่งสองสาม โอเคครับ โอเค yes smile โอเค
เอาว่าชุดลายดอกเขาจะใส่
อะไรดอกเข้าไปอะไรดอกเข้าไป
เฮ้ยเมฆเมฆมายืนแม่งเลยลงดิ
น้องน้องเข้าไปยืนหน่อย
ไม่ลงผมจับโยนนะข้างบนอ่ะ
หนึ่งสองสามไปโอเคเรียบร้อยครับ